Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนมาพบกับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ หกสิบเก้า นั่นเองนะฮะ ตอนนี้อยู่กับ ไอ ดี ของคุณ suntisouk นะครับ ซึ่งก็เป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างใหม่นะ ถึงจะ เอ อาร์ ห้าสิบสาม แล้วก็ตามครับ แล้วก็เป็นสายฟรีแท้ๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นมาเป็นสายฟรีเนี่ย ก็น่าจะเชื่อมโยงตัวเองกับ ไอ ดี นี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนเข้าเรื่องเนี่ย ก็ฝากทุกคนนะฮะ กด Subscribe ให้กับช่อง lakoi Play อีกครั้งหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวเราไปพบกับผู้สนับสนุนของช่อง lakoi Play กันก่อน ไปดูกันเลยนะครับ ขอแนะนำร้าน Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้บริการได้ทาง ไลน์ at Richman Shop แอดทาง คิว อาร์ Code บนจอนี้ได้เลยนะครับ หรือเติมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม ก็ได้เช่นกัน เพียงคุณเข้าเว็บกรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ ก็ได้รับคริสตัลง่ายๆ สะดวกรวดเร็วเลยทีเดียว มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็กสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะ ตัวละครก็จะเห็นว่ามีไม่ได้เยอะมากนะฮะ เนื่องจากเป็นสายที่ไม่ค่อยได้เติมนั่นเองนะครับ ฮูเต่ากับ eula สองตัวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีดีลุกอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว ห้า ดาวนะครับ แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัว สี่ ดาวเนี่ยก็ยังมีไม่ครบด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถือว่าเล่นด้วยตัวละครที่ไม่ค่อยเยอะแต่ได้ เอ อาร์ ที่เยอะมากแล้วนะครับ เอ อาร์ ห้าสิบสาม ด้วยตัวละครไม่กี่ตัวเองนะครับ ก็เห็นว่าเกมนี้เนี่ยไม่ต้องมีตัวเยอะก็เล่นได้นะครับ จอยได้นะครับ ตัวละครไม่ต้องมีครบมีแค่เนี่ยแค่เนี่ยก็เนี่ย เดินสำรวจ map อะไรต่างๆได้นะครับผมสวยงามนะครับทำ quest ได้หมดอะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าแต่ละตัวเป็นไงบ้าง ฮูเต่าเวล เก้าสิบ ดูเหมือนจะเป็น the แบกพอสมควร
お兄さんが病。
ถือ Dragon's Bane ขัดสอง โอ้ เฮ้ย ดีนะเนี่ย มันแบบเหมือนพอดีอ่ะ ได้ตัวละคร ห้า ดาวมาที่ใช้หอกกาชา สี่ ดาวได้พอดีเลยนะ อันนี้ก็ลงตัวมากๆนะครับ artifact ก็เป็นเซตสี่ไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีหมวก crit rate สี่ ดาว อัตราส่วนนี้ถือว่าไม่แย่เลยนะ อี เอ็ม สามร้อย ก็ถือว่าดีเพราะว่าใช้หอก Dragon Bane ไง เลือด สามหมื่น ก็ถือว่าดีนะ เอาจริงฮูเต่าไอดีนี้เนี่ย ถือว่าดีแบบ เทียบกับสายฟรีนี่ผมให้แบบเกือบเต็มสิบเลยนะ ถ้าเปลี่ยนแค่หมวกเนี่ยจะจะเยี่ยมเลยอะเปลี่ยนหมวกเป็น crit rate ได้นี่ perfect จัดๆแล้วเพราะมันจะได้เพิ่มมาอีกประมาณเท่าไหร่แปดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย มันก็จะเป็น เฮ้ยประมาณประมาณเกือบหกสิบได้เลยนะห้าสิบเก้าได้เลยนะ ว้าว โดยแค่เปลี่ยนหมวกเป็นหมวกห้าดาวนะครับ ไอ้นี่ก็ดีนะ ไอไอตัวถ้วยเนี่ยก็ดีออฟดีอยู่นะ แล้วก็นาฬิกา เอช พี นาฬิกานี่ออฟไม่ได้ดีมากด้วยซ้ำนะครับ เอาจริงนาฬิกานี่ไม่มี crit rate crit damage เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ขนนกนี่ดีจัด crit rate อี เอ็ม เอช พี ดอกไม้ดีจัด โอ้โห แหลมมากนะฮูเต๋า C เท่าไหร่เนี่ย C ศูนย์ talent แปดแปดเจ็ด โอ้ ผ่านมากนะครับฮูเต๋าตัวนี้ผ่านมากนะ แล้วก็เซียงหลิงสือ The Cat ขัดสาม ใส่เซต Emblem สอง Gladiator สอง เข้าใจว่ายังฟาร์มไม่ครบใช่ไหม เดี๋ยวผมลองคัดให้นะ ผมลองเปลี่ยนเปลี่ยนให้นะ ขอดู stat ก่อน crit rate ยี่สิบสี่นะ โอเค ยังไม่ได้มีหมวก crit rate ด้วยนะ เป็นหมวก crit damage อ่ะเดี๋ยวขอดูซิเซต emblem มีอะไรบ้าง ว้ายังหาหมวก crit rate ไม่ได้นี่เอง โว้ เอ้ยแต่มีถ้วยนี่โอ้ยถ้วยนี่ดีมาก Attack Percent Energy Recharge ใช้ได้นะถ้วยไฟนะครับ อ่า แล้วก็ขนนก ขนนกอันนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะบวกสิบหกแล้วแต่ว่า crit rate แค่ ห้าจุดแปด crit damage แค่ เจ็ดจุดแปด เอง ผมคิดว่าเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คร่าวๆก่อนแล้วไปไปอัพเวลเอาเองก็ได้นะครับผม เอ่อ ตรงนี้ก็ อันนี้ก็ดีเห็นว่า Attack Percent Crit Rate แต่อันนี้ก็ชอบนะ Energy Recharge Crit Damage Attack Percent ผมชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ไปเลยแล้วกันอ๋อแต่นี้มันบวกห้านี่หว่า อืม เออ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ดอกไม้ crit rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ดอกไม้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ มันไปลงอย่างอื่นเยอะไป เอ่อ ดอก ดอกใหม่เนี่ยดูจะมีความหวังมากกว่า คืออัพ อัพลุ้นดอกใหม่ได้ crit rate นะครับ แล้วก็หัวเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นหัว crit rate ได้จะเยี่ยมเลย คือ ไอ ดี ประมาณเนี่ยที่ artifact ยังไม่เยอะเนี่ย ใช้หัว crit rate สี่ดาวแบบนี้ได้นะเนี่ย ผมแย่งซูโคสมาเนี่ย เซียงหลิง artifact เซตโอเคละ crit rate ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะ ส่วนซูโครสเนี่ยครับ ซูโครสเป็นตัวลม เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ crit rate ให้เลยนะ ไม่จำเป็นเลยนะ คือใส่อะไรก็ได้นะซูโครสอะใส่ให้ครบเซตก็พอแล้วนะฮะ อย่างถ้า ไอ ดี นี้เนี่ยจะเล่นซูโครสเนี่ย ก็ดูว่า artifact ลมมีอะไรบ้าง เนี่ยใส่หมวก defense ไปก็ก็ได้นะ อ๋อแต่มันมีไม่ครบนี่หว่า มันมีไม่ครบชิ้นนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เซียงหลิงเราแย่งอะไรมา อ๋อเราแย่งหมวกนอกเซตมา แปลว่า artifact เซตลมอ่ะมันมันไม่ครบชิ้นอยู่แล้วนะ ซึ่งไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยไปไปฟาร์มเพิ่มให้ก็ได้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องคัดอะไรมากมาย มันง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เซียงหลิงนี่ดูดีขึ้นนะ crit rate ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่ว่าเวลากด burst อ่ะมันจะเพิ่มตรงนี้อีกเก้านะครับ แล้วก็ถ้าขัดเต็มเพิ่มอีกสิบสอง เป็นประมาณสี่สิบนะครับ ก็คือประมาณสี่สิบ เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ ซิงชิวถือดาบ Sacrificial ขัดสอง ว้าว ว้าว ฮูเต่านี่แบบได้ตัวอวยที่แบบค่อนข้าง full เลยนะเนี่ย หมวก crit rate ด้วยครับ โอ้ซิงชิวแบบผ่านมากเลยอะ ไม่แน่ใจว่า Energy Recharge หนึ่งร้อยเก้าสิบ จะโอเคไหม แต่ผมว่าใช้ Sacrificial น่าจะพอนะครับ แล้วนาฬิกานี่ดูแล้วจะเป็น Attack โอ้โห นาฬิกาอย่างดี ถึงจะลง Defense เยอะไปหน่อยก็ตาม โอเค ซิงชิลผ่านนะ ดิโอนา Sacrificial Bow ใส่เซตเร่งฮิล เออโอ้แต่อัพมาเยอะแล้วด้วยอ่ะ ก็ไม่อยากไปเปลี่ยนแฮะ เซตนี้ก็ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเซตบวก เอช พี ก็ได้เช่นกันนะครับ ดีลุก ดีลุก ไอ ดี นี้ปล่อยไปก็ได้ เพราะว่าเรามีฮูเต่าแล้ว ดีลุกก็เหมือนโดนแบบเขาเรียกอะไร โดน โดนเด็กแซงนะ <laughs> ยูล่า ไอ ดี นี้เนี่ยเจ๋งนะ ผมว่านะ คือเป็น ไอ ดี ที่มีตัวแบบ ดี พี เอส สองตัวพอดีเป๊ะเลย คือฮูเต๋าหนึ่งตี้ แล้วถ้าอยากจะปั้นเพิ่มอ่ะ ปั้นยูล่าอีกหนึ่งตี้ได้เลยนะ หรือถ้าอยากใช้ itto ก็ไม่ว่ากัน แต่ผมเดาว่าไม่น่าจะเปิดต่อแล้วนะ ถ้าสายฟรีขนาดนี้ ไม่มีเพชรแล้วด้วยนะครับ ดูอาวุธแป๊บนึง ว้าว มี Skyward Blade ว่ะ ผมว่าใช้ยูล่าแหละ เท่าเท่าดูนะ เป็น ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งนะ ได้อีกตีหนึ่งนะ ยูล่าถือดาบ Snow Tomb โอเคนะ ไม่ได้แย่นะ damage กายภาพนะครับ แล้วก็มันได้ damage แรงขึ้นด้วยถ้าเราแปะธาตุน้ำแข็งใส่มอน ดาบปลาก็ไม่เลว แต่ว่าอยู่ที่เป่ยโถก็ก็ดีแล้วนะ เพราะว่าถ้าเทียบกันอะเป่ยโถใช้ได้แค่ดาบปลา เป่ยโถใช้ชิ้นนี้ไม่ได้ แต่ยูล่าใช้ใช้โอเคทั้งสองชิ้น ชิ้นนี้ก็ไม่แย่นะ artifact ยังไม่ได้ฟาร์มนะก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าไอ้ดัน artifact ของยูล่าเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยาก อันนี้เป็นอีกจุดอ่อนหนึ่งของตัวละครตัวนี้นะ คือในในคลิปที่ทำทำอะไรนะทำไกด์ยูล่าเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงตรงนี้ เอาจริงอันนี้เป็นอีกจุดจุดอ่อนหนึ่งก็คือเซตที่ยูล่าใช้ได้อะมันไม่ได้อยู่ในดันที่ดีครับ อย่างเช่นถ้าเป็นฮูเต่าเงี้ยคนที่เพิ่งได้ก็ฟาร์มเซตชิเมนาวะโคตรดีเพราะว่ามันอยู่ในดันที่เหมาะสมถูกปะ แต่อย่างยูล่าเนี่ยมันเป็นดันที่อยู่คู่กับเซต เอช พี ซึ่งมันเป็นเซตกึ่งกึ่ง support มากกว่า แล้วก็ไม่ได้มีตัวไหนใช้ได้ ขนาดนั้นด้วยนะครับ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวว่ายูล่าเยอะไปเดี๋ยวก็มีกองเขาเรียกอะไรอะกองปกป้องมามาแซะผมอีก ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องต้องแซะเราด้วยนะเราแบบ เราก็พูดไปเรื่อยนะทุกคน <laughs> เออ รีวิวอะไรแต่ด้านลบอ้าวกูกูก็รีวิวตามที่กูใช้ปะวะ แล้วผมก็นั่นแหละนั่นแหละไม่ไม่บ่นเยอะแล้วกันไม่บ่นเยอะปล่อยปล่อยไปนะ อ่าโอเค ก็นั่นแหละแต่ยูล่าก็เป็นตัวละครที่ดีนะแล้วผมก็แนะนำว่า ไอ ดี นี้ปั้นได้นะแต่ก็ ก็ลองดูแล้วกันผมว่ายังไม่จำเป็น ไอ ดี แบบนี้เนี่ยยังไม่ได้จำเป็นต้องปั้นตีที่สองถ้าตีแรกยังไม่ full นะเพราะฉะนั้นไปไปหาของให้ฮูเต่าเพิ่มก่อนยังยังได้เลยถ้าเป็นผมผมอยากจะฟาร์ม ดันไฟต่อด้วยซ้ำนะ แบบหาหมวกคีเล่หรือไม่ก็หาแบบเนี่ยเนี่ยไอ้ถ้วยตรงเซตอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะแต่ถ้าคิดว่าฮูเต๋าพอใจแล้วกับหมวกสี่ดาวซึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะก็สามารถไปฟาร์มดันให้ยูล่าได้ซึ่งตี้เนี่ยลงดันไหวแน่ๆนะ Eula ไอ ดี นี้เนี่ยก็เป็นเซตสอง Pale Flame สอง Bloodstain ก็ได้ น่าจะฟาร์มง่ายกว่า เซต Bloodstain เนี่ยก็แลกเอานะ แบบแลกไอ เซตเนี่ยก็แลกไอตรงถ้วยไม่ใช่ถ้วย แท่น craft เอานะครับ ทีเนี้ยถ้าปั้นยูล่าเนี่ยก็จะได้ใช้ดีโอนากับโรซาเลียด้วย ซึ่งจะไม่ได้ทับกับอีกตี้หนึ่งเลยแบบเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับ โอ้เล่นกับเบนเน็ตได้เลยอะ ยูล่าโรซาเลียเบนเน็ต แล้วก็ตัวสายฟ้าหนึ่งตัวได้เลยอะ โอ้ผมแนะนำเลยเนี่ย ผมแนะนำมากๆเลยเนี่ย เบนเน็ตมี artifact แล้ว โอ้เบนเน็ตโอเคแล้วนะ อัพดาบหน่อยก็ได้ถ้าได้อาวุธเหลือนะครับ แล้วก็ตัวที่แนะนำให้ปั้นคือโรซาเลียนะ โรซาเลีย เพราะว่าอะไร เพราะโรซาเลียต่อให้ไม่มียูล่าโรซาเลียเอาไปเล่นคู่เซียงหลิงได้ โอเค อ่ะมาดูกันว่า ไอ ดี นี้ปั้นปั้นอะไรต่อดี แบบใช้เรซินไปทางไหนต่อดี
体もほぐれてきた。
อ่ะผมสมมุตินะ สมมุติเราจะจัดตี้นะ ฮูเต๋าซิงชิวเนี่ยยืนพื้นหนึ่งตี้แน่นอนถูกไหมดิโอน่าเนี่ยก็เป็นตัวโล่ให้ตี้นี้ไป แล้วก็ตี้นี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งนะ อาจจะเป็นซูโคสก็ได้ มัน buff อี เอ็ม ก็ได้ หรือ เซียงหลิงมาเติม damage ก็ได้ แต่เซียงหลิงเนี่ยจุดจุดอ่อนหน่อย มันจะแย่งฮูเต๋าทำระเหยในในบางฮิต เพราะฉะนั้น แต่ผมว่าดีไม่ดีมันแรงกว่านะ ดีไม่ดีมันแรงกว่าซูโคสนะ อันนี้ก็ อันนี้ผมใช้คำว่าแล้วแต่ละกันในการเล่นจริงนะ ก็ลองดูว่าสมมติดันไหนที่เป็นดันมอนน้ำแข็งอยากแปะไฟเยอะๆ ผมก็แนะนำเซียงหลิงไปเลย เพราะมันก็แย่งบางฮิตอะไม่เป็นไรหรอกก็ก็เล่นไปเถอะอะไรเงี้ยนะ มันก็แรงทั้งคู่ใช่ไหม แต่ถ้าดันไหนที่แบบอ่ะอยากเปลี่ยนเป็นซูโคสก็
力になれるように。
ก็ได้ แต่ผมแนะนำเซียงหลิงแล้วกัน สุดท้ายเวลเยอะกว่า ปั้นตันกว่า มันน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ แล้วก็ส่วนอีกตี้หนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นแบบอาจจะเป็นเรียกได้ว่าตี้สำรองอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็น ยูล่า
計画は立てたの？
โรซาเลีย เบนเน็ต
本当に俺を呼んだのか？
แล้วก็ ไม่มีฟิกเชอร์ก็ใช้เป็นเจฟเป่ยแทน
私と一緒に来い。
ก็ประมาณนี้นะ ก็ดูเป็นตี้ที่แบบโอเคเลยนะ เอาจริงค่อนข้างลงตัวด้วยซ้ำนะ ขอขอดูโรซาเลียกับเป่ยโถเพิ่มนิดนึง โรซาเลียเนี่ยก็แนะนำว่าใช้หอกนี้ไปเลยนะ เวลแปดสิบอยู่แล้วด้วยนะ ไม่ต้องอัพเพิ่มเลยนะ โอเคมากๆนะ เฟลเนสแลนด์ artifact เนี่ยใส่เซตนี้ก็ได้ หรือใส่เป็นน้ำแข็งมีไหมอะ มีเซตน้ำแข็งไหม ลิซ่า โอเคไม่มีนะ ไม่เป็นไรนะ ก็ใส่ Noblesse ไป หรือใส่เป็น emblem ก็ได้นะ ถ้ามีถ้วยน้ำแข็ง ไคโร มีฮะ อ่ะผมผมลองเปลี่ยนให้นะ ผมว่าโรซาเลียใช้ Emblem ดีกว่า จะได้ Energy Recharge ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วเนี่ย ไอ ดี นี้มันมีเยอะด้วยไง ก็ไม่ได้เสียหายอะไร นี่ครับ เอ่อ นาฬิกา นาฬิกา เอาจริงใช้นาฬิกา อะไรก็ได้เลย Attack ก็ได้ Energy Recharge ยังได้เลยนะครับ แต่อยากจะมี crit rate ซะหน่อยจะได้ buff crit rate เยอะขึ้นนะ Energy Recharge ออฟรองไม่ค่อยดี Attack เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เป็น Crit Damage ยังไม่มี crit rate สักอันที่ที่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ไปพลางๆเนี่ยก็ก็ใช้อันนี้ไปได้นะ อย่างน้อยมี crit damage หนึ่งอัน อ่ะ ใช้อันนี้พลางๆ ก็ขนนก ขนนกก็หา crit rate นะครับ crit rate มีอันนี้ไง อันนี้เหมาะเลย พอดีเลย แล้วก็หมวกแน่นอนว่าต้องเป็นหมวก crit rate หมวก crit rate ใส่นอกเซตไปก็ได้นะ ก็ เออ อาจจะแย่งเหยียนเฟยมาก่อน เหยียนเฟยก็ไม่น่าจะได้เล่นแล้วนะไอดีนี้ เพราะว่ามันมีฮูเต่าแล้วอะใช่ไหม โอ้โหแต่เหยียนเฟยมีชิเมนาวะครบเซตนะแต่ยังอัพไม่เต็มไม่เป็นไร ก็ก็ปล่อยไปได้นะครับ ทีนี้โรซาเลียก็เหลือชิ้นสุดท้ายคือดอกไม้ ไอดีนี้ดีจังฟาร์มมาเยอะผมชอบมากเลย <laughs> ชอบเลือก ชอบนั่งเลือกสนุกดี อันนี้ไงเจอละ crit rate อันนึง โอ้ยอันนี้ดีงามนะ อันนี้ดีงามนะ อันนี้ก็ดีงาม อันนี้มี attack เปอร์เซ็นต์ด้วย เออ แต่อันนี้มีมีแนวโน้มได้ crit rate สูงกว่า ผมผมว่าอันนี้แล้วกันนะ บวกสี่ attack เปอร์เซ็นต์นะสองในสองในสี่ อ่ะประมาณนี้เนี่ยโรซาเลียครับผมผมคัดให้แล้ว อันเนี้ยห้าชิ้นเนี่ยอัพได้หมดเลย เออแต่ชิ้นที่ไม่ต้องไม่ต้องอัพเยอะคือคืออันนี้เอ้ยแต่ก็ได้มี attack มีไอเนี้ย crit damage Energy Recharge ก็น่าจะเริ่มเยอะละร้อยห้าสิบโอ้แต่ไม่เยอะมากแฮะ นาฬิกาเนี่ยอนุโลมให้เปลี่ยนเป็น Energy Recharge ได้นะสำหรับโรซาเลียนะครับ ก็ลองดูนะ ลองดูลองดู ลองค่อยๆปั้นดูไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอาทีละตัว แล้วก็โรซาเลียครบแล้วทีนี้เปิดโถ เปิดโถถือดาบนี้โอเคแล้ว แต่ว่าอ่าอย่างนี้อย่างนี้ แต่ข้อยกเว้นคือเป่ยโถในตี้เนี่ยเป็นตัวสายฟ้าตัวเดียว และถ้าเป่ยโถเนี่ยไม่ได้กด burst เนี่ยมันจะแปะสายฟ้าไม่ต่อเนื่องถูกไหม เพราะฉะนั้นเป่ยโถในตี้นี้เนี่ย อาจจะเปลี่ยนดาบเป็นดาบนี้ได้นะ Favonius Great Sword เพื่อเพิ่ม Energy Recharge ไปอีกนะ ดาบปลาเนี่ยก็อาจทิ้งไว้ก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะ แล้วเป่ยโถเนี่ยผมก็แนะนำไปเลยว่า น่าจะเป็นนาฬิกา Energy Recharge ไปเลยคือ เพราะว่าจุดประสงค์ของเป่ยโถในตี้เนี่ยถ้ามันเป็นตี้เนี่ยเห็นปะ คือต้องรีพลังงานให้ทันอ่ะเท่านั้นอ่ะไม่ไม่งั้น eula มันจะไม่แรงถูกไหมเพราะฉะนั้นก็สำคัญนะก็ก็อัดอัดไปเลยนะให้ให้ eula เป็นตัว damage ไปแล้วเรามีโรซาเลียอยู่แล้ว แล้วมีเบนเน็ต buff อยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นเป่ยโถเนี่ยดีไม่ดีก็แรงเพราะว่าเราเอาเบนเน็ต เอาเบนเน็ตตีพื้นก่อนแล้วเป่ยโถค่อยออกมา burst นะครับ เออ เพราะฉันก็ใส่เซต emblem เหมือนกัน Electro มีไหมเนี่ย ถ้ามีอีกนี่ผมจะงงมากเลยอ๋อไม่มีนะ ได้ได้ไม่มีบ้าง ถ้ามีหมดมันจะเวอร์ไปละ แบบไม่ต้องฟาร์มอะไรแล้วอย่างเงี้ย เออ ก็ลองดูนะ เป่ยโถ เป่ยโถมีถ้วยไฟฟ้าหรือเปล่า อ๋อ มีถ้วยไฟฟ้านอกเซตอยู่นะ อ่ะไม่มี ไม่เป็นไร เป่ยโถเนี่ยใช้เซตเดียวกันได้เลยนะ เพราะฉะนั้นไอดีนี้ถามว่าฟาร์มดัน emblem ต่อได้ไหม ฟาร์มได้นะ เพราะว่าเอาจริงหมวก crit rate ดีๆก็ยังไม่มีนะ ถ้าอยากฟาร์ม artifact ต่อฟาร์มดัน emblem ต่อได้เลยนะ เราเราไม่จำเป็นต้องปั้นยูล่าก่อนเสมอไป อันนี้แล้วแต่เลือกว่าอวยตัวไหนก่อน ถ้าเราฟาร์มดัน emblem ก่อนเราสามารถปั้นโรซาเรียกับเปยโถก่อนได้ แล้วค่อยไปปั้นยูล่าทีหลัง ข้อดีคือโรซาเรียกับเปยโถเนี่ยมันมันไปได้หลายที่มันอาจจะแบบมีความยืดหยุ่นสูงกว่านะแบบบางทีมันผสมเข้าไปกับพวกเซียงหลิงเซียงชิวได้เวลาเราลงคอนเทนต์บางอันอะไรอย่างงี้นะ แต่การอัพยูล่าตันก่อนเลยก็ไม่ผิดเหมือนกันนะ แต่ปัญหาคือเรื่อง artifact นั่นแหละเพราะมันจะเป็นการฟาร์มดันที่ไม่มีใครอยากได้ ถ้าเป็นผมนะ คือส่วนตัวก็แอบจะอวยยูล่านิดนึง แต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ถ้าเอาแบบแนะนำแบบไม่ไม่ตามอารมณ์อะตามแบบเหมือนความคุ้มค่า ผมคิดว่าฟาร์ม artifact เซต emblem ก็ยังคุ้มกว่าอยู่ เพราะว่ามันมันมีตัวรอใช้เยอะนะครับ แล้วก็การอัพเลเวลตี้ฮูเต๋าเนี่ยเวลค่อนข้างเต็มแล้วนะฮูเต๋าดิโอนาซิงชิวเซียงหลิง ไอเลื่อนขั้นสุดหมดแล้วด้วย ซึ่งดีมากอันนี้อันนี้ทำได้ดีมาก ทีนี้ก็สามารถฟาร์มเวลให้โรซาเลียกับเปยโถได้เช่นกันนะ ก็อย่าลืมเจียดเจียดคือ ไอ ดี แบบนี้เนี่ยผมจะใช้วิธีฟาร์มแบบครึ่งครึ่งก็คือวันหนึ่งอะเรซินวันหนึ่งอะอาจจะลง artifact ครั้งหนึ่งสองครั้ง แล้วก็มาตีบอสอะสักตัวสองตัวนะก็ค่อยๆไปนะ ประมาณนี้เนาะก็นี่แหละตัวที่อยากให้โฟกัสปั้นนะก็คือโรซาเลียเปยโถยูล่าสามตัวเรียงลำดับไงแล้วแต่ artifact ก็อย่างที่บอกไป อย่างอื่นก็น่าจะโอเคแล้วนะ เพราะว่าฮูเต๋ามันเก่งพอที่จะแบกแล้วอะเหมือนตอนเนี้ยตีตีหนึ่งเราเราค่อนข้างโอเคแล้วเราเราโฟกัสปั้นตีสองขึ้นมา ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าสายฟรีก็เล่นได้จริงๆนะเกมนี้นะก็คือเป็นสายฟรีที่ดูดีเลยนะ คืออาวุธเนี่ยไม่มีอาวุธ battle pass สักชิ้น ก็ก็คงไม่ได้เติมเลยแม้แต่นิดเดียวอะแต่เกมนี้เนี่ยบางทีมันก็มีเพชรฟรีถูกไหมเพราะฉะนั้นอาวุธกาชาหลายๆชิ้นที่เป็นอาวุธกาชาสี่ดาว มันเป็นไปได้นะ และถ้าเล่นมันนานๆหน่อยเนี่ยการที่มีห้าดาวหลุดมาหนึ่งชิ้นก็ไม่แปลกเพราะว่ามันจะได้เปิดตู้ถาวรแบบเดือนละนิดเดือนละหน่อยด้วยนะครับจริงๆถ้าดวงดีเนี่ยจะได้มาเร็วด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถปั้นตัวที่เข้ากับอาวุธได้อย่างเช่น ตี้ที่จัดให้ไปเนี่ยก็จะได้ใช้เบนเน็ตได้ใช้ฮูเต๋าได้ใช้หลาย ๆ ตัวที่ถืออาวุธที่ดีๆนะก็ ไอ ดี นี้เนี่ยก็ดูดีเลยแล้วก็ถ้า ไม่ต้องรีบนะสายฟรีมันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ก็จะไปได้ไกลแน่ๆนะไปไปเรื่อยๆนะ <laughs> เก่งขึ้นเรื่อยๆได้เลยนะครับ โอเคแล้วนี่ก็คือรีวิวไอดีตอนนี้นะของคุณ suntisouk นั่นเองนะก็สำหรับตู้ตัวละครนะถ้าอยากเปิดก็เปิดแต่ไม่จำเป็นเลยนะไอดีนี้ไม่ต้องไม่ต้องตู้อะไรเลยก็ได้นะครับผมก็เล่นด้วยตัวละครชุดนี้ต่อไปปั้นให้สุดก็โหดมากแล้วนะครับ สำหรับวันนี้lakoiก็ขอลาไปก่อน ดูจบแล้วอย่าลืมนะกด subscribe ช่องlakoi Play และมีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอยากเห็นlakoiทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้เช่นกันนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย
ジャッジメント。